สวัสดีครับมื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาชมการเผาถ่านแบบใส่แกบครับ ใส่แกบ ปกไม้ครับ นี่ครับ เบิ่งวิธีการทำเพิ่น เอาไม้ใส่กันจั่งใดครับ ทำกันได้ง่ายๆครับ ไผๆก็ทำได้ครับ เพิ่นเอิ้นเผาถ่านแบบแกบครับนี่
ไม่เลือกจะคือละ
เศษไม้ครับมาเผา
อันนี้ก็มาเบิ่งวิธีถุม
คือ นี่คือ เผาถ่านแบบเผาแกบครับ เอาก่อไฟไว้ก่อนแล้วก็เอาแกบถมครับ พอถมแล้วมันก็จะไหม้ฟืนไปเรื่อยๆ เราถึงจะมาดับเอาครับ
ก็สิไหม้แกบไปเรื่อยๆ
เราอยากให้มันไหม้อยู่นี่เบิดคืนมันล่ะครับ คือตอนนี้ผม จุดไฟใส่ ประมาณ ห้าโมงแลงครับ แล้วมันก็ไหม้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับ แบบนี้ก็ง่ายคือกันครับแต่ว่ามันได้หาแกบครับ ข้อยากคือหาแกบถ้าบ่มีแกบก็คือเผาบ่เป็นครับแบบนี้ นี่ครับการเผาถ่านเผาแกบ ติดแล้วครับ คือ ก่อไฟแล้วติดแล้ว มันติดฟืนแล้วครับ กำลังไหม้แกบอยู่ครับ แต่ว่าถ้าสุมอยู่บ้านก็คือบ่ดีครับ เหมาะสำหรับสุมอยู่ ทุ่งนาครับ เพราะว่ามันจะบ่ได้ควันไปใส่คนครับ สำหรับการเผาถ่าน แบบใช้แกบครับ ง่ายอีหลีครับแบบนี้ ครับสำหรับการเผาถ่านด้วยแกลบครับ ก็ถึงยามมื้อเช้าแล้วครับ ตอนนี้ผมจะดับ ดับไฟเอาถ่านครับ เอาแบบง่ายๆครับ เผาถ่านแบบนี้ก็ง่ายคือกันครับ แต่ว่าจะได้ถ่านหลายหรือบ่หลายก็เบิ่งไปนำกันครับ เดี๋ยวให้มันเย็นก่อนครับ เดี๋ยวจะมาเบิ่งว่าจะได้ถ่านจักก้อน นี่ครับสำหรับถ่านที่เผาด้วยแกลบครับ นี่ครับได้ถ่านแล้วครับนี่ ไม้มันหน่อยก็ได้ถ่านบ่หลายแล้วครับ แต่ว่ามันได้ประโยชน์สองอย่างครับ นี่คือเฮาได้แกลบดำครับ ไปก่าต้นไม้หรือไปใส่ต้นไม้ก็ได้ครับ สำหรับการทำถ่านด้วยแกลบครับ ก็ดีไปอีกอย่างหนึ่งได้ปูนได้ปุ๋ยไปในโตครับ ในการเผาถ่าน ถ้าว่าพี่น้องท่านใดอยากเผาแบบนี้ก็หามาลองเบิ่งครับ ตามนี้ละแบบง่ายๆ แต่ว่าปัญหาคือหาแกลบด้วยครับ ถ้ามีแกลบก็ดีคือกันง่ายครับ สำหรับการเผาถ่านด้วยแกลบก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและกดติดตามครับ คลิปหน้าผมจะหาเรื่องเล่าสาระดีๆอันเป็นประโยชน์มาฝากพี่น้องอีกต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
กดติดตามช่องแบบบ้านบ้านให้นำเด้อครับ ขอบคุณครับ